เราจะ รู้จักหน้าที่ของตัวเอง ง่ายๆยังไงบ้างครับ เริ่มต้นก็ได้ครับแบบเริ่มต้นในการที่เรารู้จักหน้าที่ของตัวเองก่อนที่เราจะ มีความรับผิดชอบต่อสังคมอะไรเงี้ยครับ
คุณทำอาชีพอะไร
พิธีกรครับ
นั่นเนี่ยเห็นไหม นั่นก็คือหน้าที่ทีนี้คุณก็ต้องไปหาแสวงหาดิ กระบวนทัศน์ พิธีกรที่มีคุณภาพ
ครับ
มีศักยภาพ มีคุณภาพมีศักยภาพไม่ใช่ราคาที่จ้างแต่มีคุณภาพมีศักยภาพตรงที่คุณ มีผลงานที่ทำออก และเป็นที่ประจักษ์จับต้องได้ของผู้คนที่พบเห็นนั่นแหละเขาเรียกว่าทำหน้าที่ พิธีกรก็คือผู้สื่อความหมาย
ครับ
ถูกไหม การจะสื่อความหมายก็มีทั้งลบแล้วก็มีทั้งบวกมีทั้งดีกับไม่ดี
อืม
แล้วเราจะยืนอยู่ตรงกลางระหว่างลบกับบวกดีไม่ดีอย่างไรอย่างไม่เอียนเอ็นไม่เลือกข้างไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดแล้วก็ให้ความสำคัญต่อ
ครับ
ความหมายของดีกับไม่ดีชัดเจน นะอภิบายความตีความแล้วก็สรุปความ อันนี้ฉันกำลังเปิดคอร์สอบรมพิธีกรอยู่นะจ๊ะ จำได้ไหมอภิบายความ
ครับจำได้ครับ
ตีความ แล้วก็สรุปความ มีสามหลักแค่นี้ เดี๋ยวลงทะเบียนนะคิดค่าหัวไม่แพงหรอก จบ